ก็ก็อยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็สุขสบาย ตามสภาพพระเจ้าค่ะ
เหรอจ๊ะ
เอ๊ะว่าแต่วันนี้เสด็จพี่อะไรพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมพระยะค่ะ
ย่า พอดี ถวายพระโคมพระองค์ท่าน
เจ้าพี่ถอยบังคมไปคะ
ย่า เดี๋ยวก่อนพระองค์ท่าน นี่ไปเสวยเราแตนทอดมาจากไหนเนี่ยโมโหตั้งแต่เช้าอะไร
เจ้าพี่ไหมคะเจ้าพี่เป็นอะไรบอกหม่อมฉันสิถ้าใครทำให้เจ้าพี่ไม่พอใจเจ้าพี่บอกหม่อมฉันได้เลยเพคะหม่อมฉันจะไปจัดการมันเองเพคะ
นี่พอแล้วทีเหอะ จะทำอะไรก็เชื่องช้าตลอด รู้ไหม ว่าตอนนี้เขาเอาหัวเผือกหัวมันไปกินหมดแล้ว
คือว่าหม่อมฉัน ไม่ชอบเสวยเผือก ไม่ชอบเสวยมันแต่หม่อมฉันชอบเสวยแห้วเพคะ
เออ ถึงได้แห้วอย่างนี้ไง
ถ้าพลาดมาหาฉันหน่อยนะและหน้าอย่างเดียวเลยฉันนะ เดี๋ยวก่อนพระองค์ท่าน
นี่ นะ
กำฉันงงไปหมดแล้วพระองค์เป็นอะไรมาเนี่ย
อ๋อ แหมอย่างนี้ ยิ้มเลยสิหน้าบานเป็นจานทองเชียว ข้าไม่อยากจะพูดอะไรกับท่านน้ามากมีเรื่องอยากจะถามท่านนิดนึงว่าปลา มันแรงที่ไหน
ปลาแมลงที่ไหน
ใช่
ปลามันก็ต้องแรงที่หางสิพระเจ้าค่ะ
อ๋อ
เพราะเวลาแหวกว่ายไปไหนมาไหนเนี่ยมันก็ต้องใช้หางบังคับไป
อ๋อนี่แสดงว่าหางนี่ก็คือผู้ใหญ่ หัวก็คือเด็กเวลาจะทำอะไรเด็กมันก็เลยไม่กลัวเพราะผู้ใหญ่มันให้ท้ายน่ะเหรอ
พระองค์ท่าน พระองค์พูดเรื่องอะไรก็ฉันไม่เข้าใจ
อ๋อนี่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 รู้หรือแกล้งไม่รู้กันแน่ ไม่รู้จริงๆก็จะบอกให้ ว่าตอนนี้ สัปดาห์ขึ้นหาแม่ห้างนางหวงสุนันทา
สักดา
โอ้ยหล่อจริงเลยอ่ะ
มึงเดินท่า ใส่สีเดียวกันด้วยว้าว
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่
อะไร กระเป๋าอะไรของมึงอะ
โฉนดที่ดิน
เฮ้ยโฉนดที่ดินเออเอามาทำอะไร
เอามาประกันตัว
มึงไปร้องเพลงเหรอ
อะไร
ลมไม่ดีอย่ามายุ่ง
ก็ปล่อยลม
มาเป็นคู่เอ้า จะทำอะไร ก็ทำจะพูดอะไรก็พูด
ขอเดชะ ด้วยการครั้งนี้ พระองค์จะทรงตัดสินอะไร ก็สุดแต่พระองค์ อย่าได้ทรงเห็นแก่หน้าใครทั้งนั้นพระเจ้าค่ะ
อ๋อท่านคิดแบบนี้เหรอ ท่านคิดว่าข้า จะทำอะไรตัดสินอะไรไป ได้เหรอ ฮะฮะ ไม่ได้หรอกมั้ง นั่นก็ลูกสาว นี่ก็ลูกบุญธรรม จะตัดสินความอะไรไป มันก็เหมือนกับรูปหน้าและปัดจมูก เขาไม่มีความสามารถพอที่จะทำอะไรได้หรอกท่านนะ ในสถานที่นี้ ท่านเป็นผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้น นี่คือพระแสงอาญาสิทธิ์ข้าขอมอบหน้าที่ให้น้าเป็นตุลาการตัดสินความคดีความนี้ก็แล้วกัน
ข้าพเจ้าพยานสองคน ได้รับราชโองการ จากพระองค์ท่านแก้วฟ้า ให้เป็นตุลาการในการตัดสินของคดีความ
มีเรื่องอะไรกันนะ
ของคุณพลศักดา
ถาม
ขึ้นหาแม่ห้ามนางหวงสุนันทา ข้าพเจ้าอยากจะรู้ ว่าใครเป็นโจทก์
ข้า แก้วฟ้าเป็นโจทย์ ขอฟ้องว่านายศักดา ขึ้นหาแม่ห้ามสุนันทาถึงต้องหนักข้า
พระองค์เป็นโจทก์
ถูกต้อง
มีใครมาบอกพระองค์ หรือพระองค์เห็นด้วยสายตา
ข้าพเจ้าเห็นด้วยสองตาข้าพเจ้าเอง
เห็นที่ไหน
ในห้อง
ไกลไกลแค่ไหน
ผ่านมาสองหนึ่งอย่างนี้อย่างนี้เลย
และพระองค์ไปทำไม
ก็จะไปอย่างเขาแหละแต่ไปไม่ทันเขา
ไม่ใช่ เออ คือเมื่อคืน ข้าพเจ้ารู้สึกว่า นอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่
ทำไมถึงนอนไม่หลับ
ก็กินกาแฟไปสองกระป๋อง ตามันแข็ง ก็เลยเออถ้าเกิดว่านอนก็คงนอนไม่ได้ ก็เลยเดินออกไปข้างนอกวางตำหนัก พอดีว่าสายตาทั้งสองตาของเจ้านั้นเหลือบขึ้นไปเห็นบนท้องฟ้า เห็นว่าฟ้าน่ะกำลังจะตั้งคลึ้ม คล้ายว่าเขาจะตก
ฟ้าอะไร
พูดยังไงของเขาวะ
ฟ้าตั้งครึ้ม ฟ้ามันตั้งเขา
ฟ้าตั้งเขา
คล้ายว่าฝนจะตก
ฝนจะตก
ติดคุกติดคุกเลยเงี้ย เออ
ก็เลยว่าเออ มันน่ากลัวนะ
เขียน
พอดีว่า เหลือไปเห็นทางขวามือ ว่าเอ๊ะตำหนักของสุนันทาแม่ห้ามนางหวงเขาเปิดอยู่ประตูเนี่ยเขาเปิดเอาไว้แล้วก็หน้าต่างก็เปิดด้วยเขาจะกลัวว่าฝนฟ้าละอองมันจะหล่นมาแล้ว ลอยมา หล่นมาถึงตัวของสุนันทา
โอ้
กลัวว่านางจะไม่สบายก็เลยไปปิดพอปิดปั๊บก็เห็นเลย
มีพระองค์ท่านเป็นห่วงสุนันทา
ถูกต้อง
ทำไมนะพระเจ้าค่ะ ทหารเวรยามก็มากมายนางสนมก็มากมี ทำไมพระองค์ ไม่ใช้มันไป
ก็ก็จะเห็นว่าเวลานั้นมันเวลาหกทุ่มกว่าๆทหารมันคงจะนอนก็เกรงใจมัน
เกรงใจทหาร
ใช่
แต่ไม่เกรงใจผู้ใหญ่ ขอเดชะพระองค์ท่าน ในเมื่อกฎมนเทียนมาพระองค์เป็นคนตั้งขึ้นมา หากอ้ายอีผู้ใดล่วงล้ำถึงเขตหวงห้าม มันผู้นั้นมีความตาย พระองค์ไม่กลัวหรือพระเจ้าค่ะ
ก็เขาจะเป็นเจ้า เป็นคนร่างกฎนี้ขึ้นมาเอง จะทำอะไรก็ได้จะไปที่ใดก็ได้เพราะเราคือเจ้า
โอ้ เขาจะมาเรียนไป ว่าพระองค์ท่านเป็นเจ้า
ใช่
พูดแบบเจ้า ทำแบบเจ้า เมื่อคืนนี้เป็นทหารเวรยาม
คุณครับอย่าไปอยู่หมู่ไปเที่ยวคุณอยู่คนเดียวทุกอย่างปกติดี
ปกติพ่อมึงอะสิ เขาขึ้นหากันไม่รู้ตัวเลยฮะ
ใครอ่ะ
มึงว่าทำอะไรอยู่
ยืนยาวครับ
จำเลยที่หนึ่งที่สองที่สาม
เฮ้ย
คำที่โจรให้การมา
มีเรื่องอะไร
เจ้าจะยอมรับผิดหรือปฏิเสธ
เนี่ย
กระหม่อมฉันสัญญา ขอยอมรับผิดไว้แต่เพียงผู้เดียวเพคะ
ไม่ถามแล้วกัน
วันนี้ ตายง่ายสิ
เฮ้ย ไม่รอด
จำเลยที่สี่ที่ห้าที่หก
เขาถามได้เหรอ
ทำไม
โอ้โห
ฮะ
มันกูไม่เห็นวะ
เมื่อเขาขึ้นหา ทำไมมึงไม่ร้อง
จะร้องยังไงล่ะพ่อก็มันเข้ามาแล้ว
ตายแล้ว เออ ขอค้านครับ
มีปัญหาอะไร
ช่วยแก้ไขคำว่าเข้าด้วยผมเสียหายครับ
เข้ามาในห้อง
ก็ในเมื่อมันเข้าไปแล้วทำไมมึงไม่ร้อง
จะร้องทำไมล่ะพ่อเดี๋ยวมันก็ออก
ขอค้านอีกเที่ยว
มีปัญหาอะไร
ผมสงสัยคำว่าออกว่าเข้าซะเหลือเกินครับท่าน
ออกจากห้อง
มันก็บอกให้หมดอีกงามไส้กูก็นั่งเก่งอยู่เนี่ย
พวกมึงนี่นะ ไฟต่ำแท้ๆ
อ๋อ ไม่ต่ำนะก็หนูเนี่ยของเราสูง
เจ๊
อีนี่มีมานะ เงียบปากไปเลย
มันน่าเหลือเกิน
ข้าพเจ้าถือว่า จำเลยที่สี่ที่ห้า
ใช้ไม่ได้
ที่หก ไม่มีความผิดเพราะฉะนั้น ข้า จะขอตัดสินให้จำเลยที่หนึ่งที่สองที่สาม มีโทษ ถึงประหารชีวิตหู
ตายแล้ว เออ
แต่ว่า เมื่อครั้งปากบฏแสงมณี
จะขึ้นหาเขาทำไมอ่ะ
จำเลยได้สร้างความดีความชอบไว้
คุณนันทา
ข้า จะขอลดหย่อนโทษ ให้เหลือเป็นจำคุกตลอดชีวิตหมดหน้าที่ของฉันขอคุณพระแสงอาญาสิทธิ์
หมด หมดเลยเละเทะเลย
แม่
หมดหน้าที่ของท่านนาก็คืนพระแสง
เล่นดีมาก
ให้กับราชทูตเจ้าฟ้า
อ่า
กูว่าแล้ว หลวงพ่อดูเลิกศึกให้ไม่ดี
เด็กฉี่ที่วัดท้องมึงทำเปล่า
ขอเดชะพระองค์ท่าน
แน่เลย
ทำไมท่านอา
เรื่องราวครั้งนี้ ลูกสาวของเราชันพญาทรงพล ทำเรื่องเสื่อมเสียนั้น ก็บอกฉันรับไม่ได้ กราบบอกฉัน ขอลาตัวลูกสาว ออกจากตำแหน่งแม่ห้ามนางหัวพุทธเจ้าค่ะ
เดี๋ยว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  ท่านนะ คดีความตัดสินมาแล้วว่า สุนันทาไม่ใช่คนผิด ก็จะไปลาออกทำไมอ๋อแสดงว่ากลัวคนจะขึ้นหา ไม่เป็นไร ก็ย้ายตำหนักสุนันทา มาใกล้ข้าพเจ้าสิทุกอย่างมันจะได้ดี
ย้ายตำหนัก ย้ายตำหนักให้คนละขึ้นหาอีกเหรอ
เออถ้าจะลา ก็ ลากับน้องเราก็แล้วกัน
ฟ้าหญิงพระเจ้าค่ะ ก็หม่อมฉันคิดว่าพระองค์คงเข้าใจของฉัน ก็หม่อมฉัน ทนไม่ได้ที่เห็นลูกสาวต้องตกสภาพแบบนี้ ก็หม่อมฉันขอร้อง เห็นใจเราฉันเถิดเจ้าค่ะ
ท่านนา ในเมื่อสุนันทา เป็นลูกสาวของท่านนา ท่านนาตัดสินยังไง ก็แล้วแต่ท่านนาเถอะจ้ะ
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
หมด หมดเลย
มา
เละเทะเลย
มาดิ มึงเป็นตัวดี ฮะ แม่ ทำเรื่องเสื่อมเสีย แม่มันน่ามันน่ามันมันมันน่านะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอยู่ว่างๆช่วยห้ามหน่อยเถอะทำอย่างนี้ลูกก็รำคาญไตห่าเลย
จะตีก็ไม่ตีไง
มานี่
ขาด
เป็นไง
นะ
อยู่บ้าน ยังไม่วาย มีผู้ชายขึ้นหา ให้มาอยู่วังหลวง ไอเราก็นึกว่าเราสบายใจอ่ะ โอ้โหกลับดันทุลัง มีปัญหามามากมาย นะ ทำยังไงได้นะลูก พ่อจะช่วยมึงยังไง ก็มึงมันสวย นะมึงมันสวยดิ ฮะมึงมันสวยติดพ่อ
โอ้โห
ถ้าสวยติดแกก็งามโป้นเลยสิ
เงียบนะ ไม่เงียบจะชกให้
นะ
เจ้าข้าเอ้ย พี่น้องในศาลาลูกคนที่วัดทองเลื่อน ลูกสาวเจ้าพญาโสพล ถูกเขากล่าวหา ว่ามีผู้ชายขึ้นหา เสียหายมากน้อยเท่าไหร่ที่ข้าพเจ้าไม่รู้ แต่ข้าพเจ้าอยากจะถาม หากใครรักลูกสาวข้าพเจ้าจริง แล้วไม่รังเกียจลูกสาวข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะยกให้ขอจงโปรดยกมือขึ้น อ้าวเลยครับ โอ้โห มึงจะเข้าคุก โอ้โหดูไอ้ขุนธนง นะสองไม้สองมือได้ลูกจะเสียหลาน อ๋อดูแลดูเจ้าทำทำบุญบุญโผล่มันก็บอกลอยน้ำน่าหาอะไรเวียงอ่ะ เฮ้ยมีใครไหม อ้าว ไอ้สักดอก
ครับ
เห็นยกคนแรกเอามาเนี่ย
ตัดยอด ครับ เดี๋ยวขึ้นหัวไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูให้ เดี๋ยวกูก็ให้ เชื่อไว้
รู้แล้วใช่ไหมลูก
รู้ครับท่านนาครับ
เสียหายมากน้อยลูกสาวลุงเนี่ยถูกเขากล่าวหา
ครับ
ว่ามีผู้ชายขึ้นหา
ครับผม
เสียหายเท่าไหร่นี่พ่อไม่รู้
ไม่เป็นไร
แต่พ่อจะถามสิถ้าลูกสาวความจริง
ครับผม
พ่อจะยกให้ มึงเอาไหม
เอาครับ
เอ๊ะทำไมไม่เอา
เอา เอา
ทำไมมึงรังเกียจลูกสาวกูหรือไง
ผมไม่ได้รังเกียจครับผมเต็มใจรับครับท่าน
ว่ากูยกให้มึงเนี่ยมึงเอาไหม
เอาครับ
เอ๊ะทำไมไม่เอา
เยี่ย
เป็นไรอ่ะ
อะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
เขา มึงไม่เอาอ่ะ กูอะเอากูบอกว่าเขาถามว่าเอาลูกสาวเขาไหมกูบอกว่าเอาครับเขาบอกเอ๊ะทำไมไม่เอา
เออ เฮ้ย
ตอบไง
กูว่าท่านน้าเนี่ยอาจจะเสียใจหนักมาก
เออ
ใช่ไหมประสาทเลยกลับ
ภาษากลับ
เดี๋ยวกูเข้าไปกลับประสาทเอง
สุดยอด
แล้วเขาถามกูว่าเอาสุนันทาไหมเขาบอกว่าไม่เอา
อ่า สั่งแล้ว
ครับ
ยกมือไม่ได้เหรอ
ยกมือเหมือนกันครับ
เออรู้แล้วใช่ไหมลูก
รู้หมดครับ
ลูกสาวพ่อเสียหายมากมาเท่าไหร่ที่พ่อไม่รู้แต่พ่อจะถามว่าถ้ายกให้มึงเนี่ยมึงเอาไหม
ครับผม ไม่เอาครับ
ไม่เอาแล้วมาทำส้นตีนเลยจะถีบไหมลูก ไป
อีนี่ตอแหลพูดแผลบไปแผลบมาเนี่ย
ว่าผู้ชาย
ไม่ให้เลย โอ้โห ไอ้นกแสก เฮ้ยเจ้ากลนะมึงเนี่ย
จรจัดซะด้วย
โขนลง
ครับผม
มึงนี่เรียนเสียงสัตว์ได้ไหลเหมือนไรสัตว์เลยเลยลูก เออเข้าท่าเข้าท่าลูก
ผมได้หลายตัวครับ
เออคุณ
ให้ลูกสาวดีกว่า
ทำอะไรอย่าง
ครับผมทำหลายอย่างก็ได้
เจ็ดวันในทันไหม ไม่ ว่ามันช้าไป สามวันดีกว่า
ทำไรอ่ะ
มึงเตรียมขบวนขันหมากทันไหม
งานวันนี้ก็ทันวันเนี้ย
ถ้าวันนี้ทัน
ครับผมเอา
กูยกลูกสาวให้มึงไปแต่งงานเลย
จริงอ่ะเฮ้ยไทยโย โดนที
สร้างความดีใจกับเจ้าขุนธนงครับ ถึงมันจะเป็นคนมองมองแต่มันก็รักจริง แต่คนที่เสียใจคือเจ้าศักดา
ไม่นะทำอย่างนี้นะ
พร้อมด้วยราชบุตรเจ้าฟ้า
ไม่ได้อย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
ไม่ได้ทำงี้อ่ะ
มึงติดคุก
แม่งเยอะ
คุกปะ
สักเอ่ย สักดา
ส่วนนั้น
วาสนา สัน โดด ลดความผิด
เราเสียใจ
ไม่คิดโหด พ้น
เข้าหากัน
จากโทษประหาร
ทนาย
สุนันทา ที่ว่าผิด ทรงพล เขาคิด ให้มีผัว ไอ้ธนง ก็ลงตัว คิดตีหัว เข้าบ้าน
แก่การ์ดเลย
ทรงพลเขาด่า อยู่พันพาง มือเสียว ถึงกลางกระบาล
เฮ้ย ผมตัวมัน
พี่ครับ
สุนันทา
การงานแต่ง
จับมัน
พี่
แต่งงานไม่ได้นะสุนันทา
อะไรวะ
ธนา ทำไมจะได้ทำแบบนี้ข้าแค่สัญญาเถอะ
ไป
ปล่อย
หัวติดคุก เขาลืมไปแล้ว
สุนัน สุนัน
สุนันทา
ไม่ได้
ไปไป
เราหมดปัญญา หลีก เลี่ยง ต้องยอมหยุด สุดจะเทียง ไม่กล้า มีเสียงอุทาน
โอ้จะพา
ขอพี่สักดา
มาแล้ว
จงกล้าแก่ง สุนัน แบบนี้ไม่แรงแน่แน่ สุนันทา จงรู้สักนิด
พาน้องกลับบ้าน
จะคิดแก้ ตอนนี้ต้องแพ้ ยอมผ่านตอนติดคุกทนทุกข์สักนิด สุดนั้น ว่าติด ไม่นาน
ไป
แต่มาไม่ได้สุนันทา
โทษทีครับพี่
ลงตัว
สุนันทา
ประกันตัว
สุนันทา
ประกันตัวด้วย
แต่มาไม่ได้ สุนันทา
โอ้โลกมนุษย์เรานี้อะไรไม่มี ของแน่ เมื่อเกิดเป็นเจ้า เรายังแพ้
เรียบร้อยพ่อ
สุดที่จะแก้เหตุการณ์ เราลงปลื้ม เริ่มต้น ว่าเป็นคน สูงสัก
เชิญเสด็จพระยะค่ะ
คิดอวดมี อยากมีรัก กลับไม่เป็นหลัก เป็นทาน เสียดายลูกสาว สองคน มีหน้า ให้ล้น จะพา
เราไปแล้วนะ ซองเปล่าก็รับไม่เป็นไร
หญิงรัตนาวดี
ขอบคุณครับ นี่
ก็มีสี มีศักดิ์ ถึงน้องและพี่ต่างมีเรื่อง กลับไม่ เป็นหลัก เป็นฐาน เราเหมือนนก ต่างฝูง ที่ สูง เกินไป ผู้ชายเขากลัวมีภัย เขา จึงได้ แต่พา เขาทิ้งหง ไปลงไก่ ซ้ำถูกผู้นาย สั่งการ
ไป หาน้องกลับบ้าน สุนัน ไปลูก
อย่าไปพ่อ
ไป